กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยสำหรับเรื่องราวภายในสเปอร์เมื่อกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้เล่นระเบิดลงใส่นักเตะหลังจากบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมาสามประตูต่อสามทั้งที่ตอนแรกนำไปอยู่ สามหนึ่ง ว่ากันว่าตอนนี้ทางบอร์ดบริหารกำลังประชุมและหารือกันเกี่ยวกับอนาคตของคอนเต้ก็คาดว่าน่าจะได้รับความชัดเจนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงจะอยู่หรือไปนั้นเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบกันแต่ถ้าเกิดบทสรุปที่ออกมากลายเป็นว่าคอนเต้ต้องเก็บข้าวของไปจากสเปอร์คำถามก็คือใครกันเนาะจะเข้ามารับช่วงต่อวันนี้แหละครับขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวและมาเล่าของเราอยากนำเสนอนั่นคือการพาทุกท่านไปติดตามกันดูว่ามีกุนซือคนไหนบ้างที่มีโอกาสเป็นไปได้กับการเข้ามาเป็นนายใหญ่คนต่อไปของขับไก่เดือยทองคนแรกมาริซิโอโปเซติโนท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของคอนเต้นะครับทำให้ชื่อของพี่พอสถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งและมีโอกาสกลับมารับใช้ทีมเก่าอีกครั้งในรอบ สี่ ปีจากการรายงานของสื่อต่างประเทศในหลายสำนักแม้ว่าผลงานกับปารีสแซงต์แชร์แมงจะทำให้เขานะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยว่าล้มเหลวแต่ถ้ามองย้อนกลับไปในช่วง สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า นี่เป็นผู้ที่ยกระดับให้กับสเปอร์อย่างแท้จริงทำให้สเปอร์ก้าวขึ้นไปเป็นสโมสรชั้นนำของยุโรปแบบเต็มตัวเขาเคยพาทีมตีตั๋วไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึงขั้นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัยรวมไปถึงรอบชิงคาราบาวครับอีกหนึ่งรอบตลอดช่วงเวลา ห้า ปีที่รับงานคุมทัพไก่เดือยทองนะครับทางพี่พอสเองคุมทีมไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม นัดเก็บชัยไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัดเสมอ หกสิบสอง แพ้ เจ็ดสิบสอง นัดมีเปอร์เซ็นต์การพาทีมตบคู่แข่งไป ห้าสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีนักเตะหลายๆคนที่ยังสร้างชื่อจนโด่งดังในมือของเขาอาทิเช่นแฮร์รี่เคนเป็นต้นและตอนนี้แหละครับนักเตะเหล่านั้นหลายคนก็ยังอยู่กับไก่เดือยทองเหมือนเดิมไม่เสื่อมคลายคนที่สองลุยส์เอนริเก้หลุยส์เอนริเก้เพิ่งประกาศลาออกจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติสเปนไปเมื่อจบบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทำให้ตอนนี้นะครับกำลังนั่งว่างงานอยู่และดูเหมือนว่าตัวแกเองนั้นก็สนใจอยากจะกลับมาทำงานในระดับสโมสรอีกครั้ง สื่อต่างประเทศอย่างเดอะไทม์นะครับก็รายงานข่าวว่าตัวของหลุยส์เอนริเก้ให้ความสนใจกับงานที่สเปอร์ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามมันมีโอกาสที่เจ้าตัวนะครับจะได้งานที่เร็วกว่ากำหนดเพราะว่าอนาคตของคอนเต้น่าจะได้รับการตัดสินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้และมีสิทธิ์ที่หวยจะออกที่การโดนสั่งปลดสูงมากเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีละครับว่ามาถึงเวลานั้นตัวของเอนริเก้เองจะพอมารับช่วงต่อในทันทีหรือเปล่าว่ากันว่าทางแดเนียลเลวีผู้เป็นประธานสโมสรและฟาบิโอปาตาริซีผู้อำนวยการกีฬานั้นต่างกันชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาของหลุยส์เอนริเก้ไม่น้อยทั้งสมัยคุมบาซ่าและก็กวาดทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันสิบห้า รวมไปถึงการปลุกปั้นและยกระดับศักยภาพของนักเตะสเปนหลายๆคนในตอนคุมทีมชาติอีกต่างหากครับคนต่อมาโทมัสทูเคิลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่มีชื่อติดโผเป็นหนึ่งในตัวเต็งด้วยเช่นกันเพราะว่าตอนนี้กำลังว่างงานอยู่หลังแยกทางกับเชลซีไปเมื่อไม่นานนี้ทางแฟนๆของสเปอร์หลายๆกลุ่มในโซเชียลก็ไม่ได้อคติอะไรกับการที่เขาเคยเป็นคนของสิงโตน้ำเงินครามมาก่อนเพราะทางคอนเต้เองก็เคยเป็นอดีตนายใหญ่ของเชลซีมาก่อนเช่นกัน ส่วนเรื่องของผลงานนับว่าจับต้องได้ครับเพราะไม่ว่าสมัยทำงานกับดอร์ทมุนด์และกับปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งเชลซีพี่แกคว้ามาทุกระดับแชมป์ทั้งแชมป์ลีกบอลถ้วยในประเทศรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ทีมอย่างสเปอร์มากๆแถมผู้ชายคนนี้ยังมีสไตล์และปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจนดังนั้นแหละครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เขาจะได้รับการยกย่องว่าเป็นกุนซือมากฝีมืออีกคนในยุคนี้ซึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องการมีปัญหากับฝ่ายบริหารดูจะเป็นภาพจำแบบลบๆของโทมัสทูเคิลทั้งตอนอยู่กับปารีสและเชลซีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางแดเนียลเลวีจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ในการตัดสินใจแต่งตั้งให้เขาเป็นโค้ชคนใหม่ของทีมนะครับคนต่อมาโทมัสแฟรงค์จากกุนซือ no name ที่ไม่มีใครรู้จักตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันวันนี้ผู้ชายที่ชื่อโทมัสแฟรงค์ได้สร้างชื่อจนเป็นที่รู้จักกับโปรไฟล์ที่สร้างไว้อย่างยอดเยี่ยมกับเบรนท์ฟอร์ดถึงนี่จะไม่ใช่สโมสรระดับชั้นนำแต่หารู้ไหมว่านี่เป็นทีมที่สร้างปัญหากับทีมใหญ่ๆได้มากมายในทุกๆการเจอกันเขาทำทีมเอาชนะแมนยูมา สี่ศูนย์ ชนะแมนซิตี้ สองประตูต่อหนึ่งเสมอกับเชลซี ศูนย์ศูนย์ เสมอกับสเปอร์ สองสอง ชนะลิเวอร์พูล สามประตูต่อหนึ่งและเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อหนึ่งปัจจุบันพาทีมรั้งอันดับแปดมีลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปดังนั้นคนที่ต้องได้รับความดีความชอบมากสุดจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดช่วงที่ผ่านมาทำให้ชื่อของเขาตกเป็นหนึ่งในคนที่คาดว่าน่าจะมารับช่วงต่อที่สเปอร์ถ้าหากต้องแยกทางกับคอนเต้แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวของแฟรงค์ก็เคยออกมาตอบเรื่องดังกล่าวแล้วว่าเขายังมีความสุขกับเบรนท์ฟอร์ดเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลบางทีพอตำแหน่งมันเกิดว่างขึ้นมาจริงๆนี่อาจจะเป็นข้อเสนอที่อาจจะปฏิเสธไม่ลงก็เป็นได้นะครับคนต่อมาโอลิเวอร์กลาสเนอร์ กลาสเนอร์มีโอกาสกลายเป็นกุนซือชั้นนำคนต่อไปของวงการลูกหนังเยอรมันเพราะว่าเขาทำผลงานได้ดีกับแฟรงก์เฟิร์ตถ้ายังจำกันได้นะครับนี่คือคนที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อสองปีก่อนซึ่งมันเป็นซีซั่นแรกที่เขาเข้ามาทำงานที่ดอยเช่แบงก์อารีนาด้วยซ้ำและตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีในการลุ้นพื้นที่ top four อยู่ล่าสุดก็มีรายงานข่าวนะครับว่าสเปอร์กำลังจับตาดูโอลิเวอร์กลาสเนอร์ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่งกุนซือใหม่ถ้าหากมีการสั่งปลดคอนเต้เกิดขึ้นคนสุดท้ายไรอันเมสันบางทีถ้าคอนเต้ต้องเก็บข้าวของไปจากสเปอร์และสโมสรยังไม่สามารถหาตัวแทนที่ดีได้นะครับโอกาสตรงนี้น่าจะเป็นของไรอันเมสันที่จะรับหน้าที่รักษาการเพราะปัจจุบันนะครับเขามีบทบาทเป็นหนึ่งในทีมโค้ชของไก่เดือยทองไรอันเมสันเคยได้โอกาสคุมทีมสเปอร์ในฐานะรักษาการมาก่อนครั้งหนึ่งที่มอตอนโซเซ่มูรินโญ่โดนสั่งปลดออกจากตำแหน่งได้คุมทีมไปเจ็ดนัดชนะสี่แพ้สามและตอนที่คอนเต้ป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัดถุงน้ำดีอักเสบเขาก็เป็นคนที่ขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวร่วมกับคริสเตียนสเตลลินีแต่ทว่าในระยะยาวแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ตัวเลือกที่สเปอร์ต้องการเพราะการวางเป้าหมายเพื่อความสำเร็จในเรื่องของถ้วยแชมป์สโมสรมันต้องการกุนซือระดับท็อปและมีประสบการณ์ซึ่งนี่ไม่ใช่คุณสมบัติที่ไรอันเมสันมีเว้นเสียแต่พี่แกได้รับโอกาสรักษาการและทำผลงานเข้าตีนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมเยียวยามาคนอะไรให้เราด้วยเด้อ